You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ครับก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ท่านถัดมานะครับในส่วนของพี่บิ๊กสุนทรนะครับในส่วนของตัวหุ้นในกลุ่มเดินเรือนะครับในส่วนของตัว PSL กับ RCL นะครับสวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับนิกสวัสดีครับ
เชิญเลยครับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับก็ในแง่ของวันนี้นะตัวกลุ่มเดินเรือเนี่ยปกติทุกๆ1ปีเนี่ยผมจะมีการอัปเดตภาพ Industry Outlook นะครับซึ่ง ลูกค้าของทางกสิกรไทยเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลด paper ได้นะฮะหรือว่าขอจากทางเจ้าหน้าที่การตลาดก็ได้นะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือว่าเรา มีมุมมองเชิงบวกนะครับกับตัวของเรือเทกองนะครับแล้วก็แนะนำให้ซื้อ PSL นะครับอาจจะเป็นการแบ่งไม้ซื้อนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราอ่านว่าทิศทางของผลประกอบการในไตรมาสที่4แล้วก็ ต่อเนื่องมาถึงไตรมาสที่1เนี่ยน่าจะเป็นจุด bottom นะครับหลังจากนั้นเนี่ยคาดว่าจะเห็นการฟื้นตัว ตั้งแต่ไตรมาสที่2เป็นต้นไป นะครับราคาเหมาะสมเนี่ยตัว PSL เราให้ไว้ที่ 18.50 บาทนะครับแล้วก็มีการ trim ลงมาเล็กน้อยจาก 19.20 บาทนะครับเนื่องจากว่าเรามีการ fine tune ในเรื่องของตัวค่าระวางในไตรมาสที่1ของปีนี้เนี่ยที่อาจจะต่ำกว่าที่คาด นะครับแต่เราเชื่อว่าที่จะฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาส2เนี่ยมันมีเหตุผล support ประมาณสัก 2-3 ประเด็นนะครับเรื่องแรกก็คือการเปิดประเทศของจีนนะครับเรื่องที่2เนี่ยผมคิดว่าจีนจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์นะที่มีการผ่อนคลาย เกณฑ์ตัวของ เงื่อนไขที่ไป บล็อกนะฮะในแง่ของตัวผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนะตรงนี้จะผ่อนคลายลงทำให้สามารถ กู้เงินได้มากขึ้นแล้วก็ลงทุนเพิ่มขึ้นได้นะครับเรื่องที่3เนี่ยเราทำ research เนี่ยพบว่าจีนเนี่ยหลังจากที่มีการกลับมา เชื่อมสัมพันธไมตรีกับทางออสเตรเลียครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้เริ่มมีการนำเข้าถ่านหินจากออสเตรเลีย ล็อตแรกแล้วนะครับในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จีนกลับมานำเข้าถ่านหินจากออสเตรเลียเนี่ยก็จะทำให้มีความต้องการในการใช้เรือแห้งเทกองเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของปีนี้เนี่ย ตัวบราซิลเองเนี่ยจะมีผลผลิตนะครับตัว ถั่วเหลืองเนี่ย สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 20% นะฮะจากปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการเรือเทกองนะเพื่อขนตัว ถั่วเหลืองเนี่ยจะมากขึ้นโดยเฉพาะเรือขนาด Supermax นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยที่แนะนำให้คุณผู้ฟังเนี่ย จับตาก็คือในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งถ้าเรื่องนี้เนี่ยคลายตัวหรือว่ามีการ สงบศึกเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าการบูรณะยูเครนนะฮะจะมีการใช้เม็ดเงินตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับราวๆประมาณสัก 350,000 ล้านเหรียญนะครับก็คิดเป็นประมาณสัก8เท่าของโอลิมปิก นะฮะแล้วก็จุดแข็งหนึ่งของเรือเทกองก็คือว่า supply ยังค่อนข้างน้อยมากนะครับปีนี้เนี่ย supply ใหม่จะออกมาประมาณ 2% ปีหน้าเนี่ยน่าจะไม่โตแล้วนะครับในแง่ของตัว supply เรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้า demand เนี่ยกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยค่าระวางจะ rebound ค่อนข้างแรง ในฝั่งของตัวเรือคอนเทนเนอร์บ้างนะครับผมคิดว่ายังอยู่ในภาพขาลงนะครับถ้าเราดูง่ายๆเลยนะครับ rate ค่าระวางตัวเซี่ยงไฮ้เนี่ย ถ้าใครจำได้นะครับปีที่แล้วผมทำนายไว้ว่า peak ตอนไตรมาส 1ปีที่แล้วที่ประมาณ 5,000 นะอันนี้ทำนายถูกแต่ว่า เราคิดว่า bottom ของค่าระวางขออภัยนะครับผมคิดว่าค่าระวางจะลงมาเท่า pre covid เนี่ยกลางปีนี้แต่ตอนนี้ผ่านมาแค่ปีเดียวนะครับกลับมาเท่า pre covid แล้วคือลงมาเหลือ 1,000 หรือลงประมาณ 80% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจากนี้ไปลงต่อ เนื่องจากว่า supply ใหม่จะออกมาอีกเยอะ นะครับปีนี้ออกมา 8% ปีหน้าอีก 9% เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ค่าระวางจะลงไปต่ำกว่า pre covid แล้วก็อาจจะถึงจุดที่ทำให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเนี่ยขาดทุนได้ นะเพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีเงินสดอยู่ในมือเต็มไปหมดเลยนะครับพร้อมที่จะฟาดฟันกันอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้หลีกเลี่ยง เรือคอนเทนเนอร์ไปก่อนนะถ้ามีอยู่ rebound ขึ้นมาจังหวะนี้เนี่ย ใช้โอกาสนี้ในการขายออกไปก่อน นะครับโดยรวมเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับนิก
ครับจริงๆเป็น paper ที่ละเอียดมากนะครับก็แนะนำให้ EM นะครับสามารถส่งให้ลูกค้านะครับ เอาไปอ่านต่อได้นะครับพี่บิ๊กครับผมมีคำถามอย่างนี้ครับคือช่วงเนี่ยนะครับมันก็จะมีข่าวอย่างที่เมื่อกี้ที่พี่บิ๊กบอกว่าการรีวิวประเทศเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดมีสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์ดูเหมือนช่วงหลังมันก็ มีพัฒนาการที่เรียกว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนเนี้ยเดือนกุมภาเนี่ยช่วงปลายเดือนก็จะครบรอบใช่ไหมครับพี่บิ๊ก ทีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีข่าวอย่างเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยนะครับก็คือ ในฝั่งของตุรกีเนี่ยนะครับมีแผ่นดินไหวนะฮะตรงนี้เนี่ยก็มี investor เนี่ยถามผมมาค่อนข้างจะเยอะนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะ impact กับ ส่งผลบวกกับตัวเรือเทกองมากน้อยแค่ไหนครับพี่บิ๊กในมุมพี่บิ๊กครับ
ครับนี่ก็ เราคงไม่ได้รู้สึกดีใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าในเชิงของ การที่พอเวลาเดี๋ยวแผ่นดินไหวสงบเนี่ยทางตุรกีคงต้องมีการ
อืม
ซ่อมแซมเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความต้องการใช้เหล็กก็ดีนะครับปูนซีเมนต์ก็ดีนะครับต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าจะมี demand ของเรือเทกองอันนี้เป็น additional ในเชิงบวกนะครับ แต่ว่าประเมินอาจจะประเมินยากนิดนึงครับ
อีกคำถามหนึ่งครับพี่บิ๊กคือในส่วนของตัวกลุ่ม เรือเทกองแล้วก็เรือคอนเทนเนอร์เนี่ยนะฮะอย่างตัว PSL เนี่ยนะครับในมุมพี่บิ๊กเนี่ยเท่าที่ฟังดูคือโทนน่าจะดูดีนะครับกว่าตัวเรือคอนเทนเนอร์ทีนี้เนี่ย outlook pattern กำไรอะครับในปีเนี้ย23เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงครับพี่บิ๊กมันจะดีต่อเนื่องเลยหรือเปล่าหรือว่าดีปีนี้แล้วปี2 24 25เนี่ยนะครับ เทรนมันจะแบบ เราซื้อตอนนี้เลยดีไหมครับ
อ๋อได้ครับเข้าใจคำถามนี้นะครับคุณผู้ฟังที่ติดตามค่าระวาง BDI เนี่ยอาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่าYear to date เนี่ย BDI ลงมา มากกว่า 50% นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า ในช่วง quarter 1เนี่ยมันมีภาพของ low season ที่หนักกว่าปกติเพราะว่าจีนเนี่ยเขาปิดประเทศมา3ปีนะเพราะฉะนั้นคนที่กลับไปบ้านเนี่ยกว่าจะกลับมาทำงานเนี่ย อาจจะยังกลับมาไม่เต็มที่นะครับเรื่องที่2ก็มีฝนตกหนักในบราซิลด้วยทำให้สินแร่เหล็กเนี่ยมันเอาออกมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ภาพของ Quarter 1จะเป็นจุดที่ earning เนี่ย bottom นะครับคนที่จ้องอยู่นะครับผมแนะนำว่าสามารถแบ่งไม้ซื้อนะครับเนื่องจากว่า
อืม
สัญญาณของราคาหุ้นที่ไม่ลงเนี่ยแม้ว่า earning จะแย่เนี่ยมันเป็นการบอกแล้วว่าจุดกลับตัวเนี่ยมันใกล้มากแล้วครับแนะนำให้แบ่งไม้ซื้อได้เลยครับตรงนี้
อืม โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่บิ๊กมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ